เราบอกภาวนาแก้ใจเจ้าของกันติดอยู่หันนะบอกภาวนาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาติดอยู่คือเก่านะตัวกูของกูตัวกูของกูอย่างนั้นนะหลงหลงว่าเป็นตัวตนของตนบัดเราตัวจิตวิญญาณตัวจิตนี่บ่มีตัวรูปร่างก็บ่มีหรือความคิดเขามันว่าเป็นเฮาขึ้นมานะเป็นตัวเฮาเป็นของของเฮานะบัดนี้แท้เนี่ยจิตคือจิตเป็นจิตเป็นใจซื่อๆคำว่าจิตคือจิตเนี่ยบอกซื่อมันซื่อๆนะโตมันอีหลีบ่มีซื่อบัดนี้บ่มีโต บ่มีรูปร่างบ่แม่นบ่มีเพศ เพศหญิงก็บ่มีเพศชายก็บ่มีมีแต่รู้ซื่อๆนะรู้สึกรู้ซื่อๆบ่มีรูปร่างตัวจิตนะร่างกายเนี่ย มันจะเป็นรูปใดก็ช่างมันนบางเดินหนังร่างกายเนี่ยจะเป็นรูปหยังก็ช่างรูปคนรูปสัตว์สัตว์ตัวแดงแมงตัวน้อยก็ไปดินน้ำลมไฟคือเก่าตายแล้วก็ไปดินน้ำลมไฟพอตายก็ไปดินน้ำลมไฟคือเก่าเป็นธาตุคือเก่านะรอแต่เวลามันจะดับสลายลงไป ด้วยความที่จิตมันหลงรูปน้ำมัน น้ำมารูปหลงรูปหลงน้ำมันหลงในตัวมันเองนะตัวจิตนี่เป็นน้ำเป็นนามธรรมบ่มีรูปร่างรูปตัวไหนบ่เนี่ยรูปก็คือความคิดของมันเองนั่นนะมันสั่งเขา มันสั่งความเข้าใจกันว่าว่าเป็นตัวเฮาขึ้นมานะ ถ้าว่ามันหลงรูปนามจิตนั้นหลงรูปหลงนามคิดว่าสำคัญว่าหมายว่าดำริว่าเข้าใจว่าอะไร ก็คือว่าเป็นตัวของเฮาบัดนี้ว่าไปค้นหาอีหลีแล้วนะบ่มีรูปร่างอ่ะมันบ่มีรูปร่างมันก็จะคิดว่าเป็นเฮานั่นแหละอวิชชาอวิชชาอาแปลว่าไม่วิชาแปลว่ารู้ไม่รู้ล่ะเพราะความที่มันบ่รู้นะ บ่รู้จักตัวมันเองนะมันยังสมมติเอาปัดทุกอย่างเลยสมมติเป็นตัวเฮาก็ได้ สมมติให้เป็นของของเฮาก็ได้ไหมหาห่างหามีหาดีหาเด่นแต่ละคน หาห่างหามี หาดีหาเด่นแต่ละคนอิ่มบ่อิ่มก็วนกงวนตุ่มอยู่เพราะจังสันนะนกเขานกท่าเนี่ยหาห่างหามีหาดีหาเด่นอิ่มกินอิ่มก็วนอยู่ในกงในตุ่มบ่อิ่มก็วนอยู่ในกงในตุ่มเนี่ยนกเขานกทามาสุดท้ายแบมือแบงแสงเอาไปบ่ได้จักอย่างแม้แต่กระดูกสิ่งหนึ่งก็เอาไปบ่ได้แต่ว่ามาภาวนาแก้ใจเจ้าของแก้ให้ใจนี่มัน ให้ตัวจิตตัวใจเนี่ยมันเห็นตัวมันเองธรรมชาติของจิตใจเนี่ยมันรู้เบิดทุกอย่างนะเว้นไว้แต่เรื่องเดียวที่มันบ่เคยรู้เจ้าของ ให้มันเห็นเจ้าของจิตเห็นจิตเป็นมรรคเป็นว่าไว้จิตเห็นจิตเป็นมรรคว่า จิตส่งออกเป็นสมุทัยสมมุติย้อนเข้ามาหาตัวมันเป็นมรรคเมื่อจิตมันมีมรรคก็จะมีนิโรธนี่นะโอ้มันได้แค่เป็นเฮามายึดเอา สมมติให้ความหมายสมมติว่าหมายว่าดำริว่าอุปทานว่าคิดว่าเข้าใจว่า ว่าอย่างไรว่าเป็นตัวเฮาว่าเป็นของของเฮาอย่างว่าจิตมันหลงรูปหลงนาม เอาวิชาห่อหุ้มจิตใจไว้ละก็สั่งความคิดสังขารคือความคิด ตัวจิตเราอวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้ อวิชชามัน ความไม่รู้เนี่ยมันเลยสั่งความคิดคิดอยากใดตัวนั้นอยากมีตัวนี้ต้องการอย่างนั้นต้องการอย่างนี้ไป เมื่อไม่มีความคิดอะไรนี่ ตัณหานำพาไปไปตัณหานำพาไปนะ อวิชชาปริยาสังขารสังขารปริยาวิญญาณวิญญาณปริยานามรูป นามรูปปริยาสลายตนะ สลายตนะปัญญาผัสสะผัสสะเวทนาเวทนาสุขก็อยากได้เพิ่มเติมคือทุกข์ก็อยากได้อยากหามาบรรเทานะตกเมืองตัณหาตัณหานำพาไปไว้แสวงหามาแสวงหามาอย่างให้ได้ความสุขได้ทำได้ตัณหาแห่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ตัณหามากเพิ่มขึ้นเท่านั้นความทุกข์ก็ตามมาหลายเท่านั้นมันเป็นอย่างนั้นสุดท้ายมาปัญหามันออกมาจากจิตใจของเราเบิดทุกคนจิตที่มันมีกิเลสเนี่ยตัวปัญหา สร้างความทุกข์ความเดือดร้อน ให้จิตใจของเราออกมาจากจิตใจนี่เบิดเนี่ยตัวจิตนี่นะเนี่ยมาภาวนาแก้ไข ทุกดวงวิญญาณทุกผู้ทุกคนที่บ่แก้ใจเจ้าของนะมันติดเบิดติดเบิดภพภูมิอะไร เวียนว่ายตายเกิดหลวงปู่มั่นพระยังเทศนาไว้ว่าแก้ให้ตกเน้อแก้ให้ตกเน้อแก้บ่ตกข้าพกเจ้าไว้ แก้บ่ได้แขวนคอต้องแตงแก้บ่พ้นข้าคนย่างย้ายข้าย่างย้ายเวียนตายเวียนเกิดเวียนกันกำเนิดในภพทั้งสาม ภพทั้งสามเป็นเพื่อนเจ้าอยู่ว่าเฮ็ดดีที่สุดก็ไปเกิดเทวดา รูปภพอรูปภพจากเทวดานี่ฮอดเนวสัญญานาสัญญายตนะว่าเราสุดอยู่แค่นั้นก็เฮ็ดบ่ดีก็กำกันมาเนี่ยนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ฝ่ายดีก็ตกไปเมืองขึ้นของตัณหาฝ่ายบ่ดีก็ตกไปเมืองขึ้นของตัณหาว่าไว้ถ้าแม่นลงต่ำก็แม่นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมานั้นถ้าแม่นขึ้นสูงตามคุณงามความดีก็ฮอดเทวโลกสวรรค์หกชั้น จนหอดบนอารูปภพหมดเนวสัญญานาสัญญานามาสุดอยู่สำนันมันว่าไว้นะทั้งสองภาคนี่ทั้งดีทั้งชั่วนี่ เวียนว่ายตายเกิดเป็นอนันตกาลเป็นอเนกชาติบ่พ้นตัณหาแต่ถ้าอยากพ้นตัณหาก็ต้องอาศัยกำลังของความดีเนี่ยเหตุความดีมันหลายๆมันเอากำลังของความดีสนับสนุนสติปัญญามัน เอามาภาวนาเอามาต่อยอดเอามาภาวนาบริยุทธ์สำนันเอามาพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตามาแก้ไขความหลงภายในจิตใจของเรา จังสิทะลุถึงพระนิพพานจะไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายด้วยอำนาจของโลภะมันว่าไว้จะไปเกิดเป็นสัตว์นรกด้วยอำนาจของ โทสะมันว่าไว้ จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราด้วยอำนาจ กำลังของโมหะที่ส่งมันจะส่งไปเกิดจะไปเกิดเป็นมนุษย์ต่อไป ด้วยกำลังของศีลห้ามันว่าไว้จะไปเกิดเป็นเทวดาด้วยกำลังของหิริโอตตัปปะมันว่า เทวธรรมหิริโอตตัปปะ เทวธรรมหรือธรรมคุ้มครองโลกว่ามีความละอายในบาปในกรรม มีความละอาย เกรงกลัวต่อบาปมันว่าไว้หิริความละอายโอตตัปปะหมดเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมมันว่าไว้เนี่ยทำสองประการเนี่ยที่จะขยายไปศีลอยู่คือมีศีลหารมามีศีลทุกข้อนะมีหัวใจคือหิริโอตตัปปะ จะไปเกิดเป็นเทวดาด้วยกำลังของหิริโอตตัปปะความละอายกับความเกรงกลัวต่อบาปจะไปเกิดเป็นรูปภพสิบหกชั้น รูปภพไปเป็นพระพรหมรูปภพด้วยกำลังของสมถะกำลังกำลังของสมถะเรียกว่า รูปฌานในลักษณะที่เป็นอารัมมณูปนิชฌานคือการเพ่งจิตให้เป็นอารมณ์อันเดียวภาคที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะ เนี่ยลักษณะที่สองรูปฌานคือกัน จะเรียกว่าลักขณูปนิชฌานว่าพิจารณาความไม่ ความบ่มั่นคงความบ่เที่ยงแท้แน่นอนที่ว่าไปเกิดเป็นรูปภพโดยกำลังของ สมถะไปเกิดเป็นอรูปภพกำกำลังของสมถะในรูปแบบที่เป็นอากาศกำหนดอากาศเพ่งอากาศเพ่งวิญญาณเพ่งเพ่งความสงบที่ไปพระนิพพานได้ ด้วยกำลังของวิปัสสนาญาณ บัดเราทำว่าทำว่ามาเนี่ยมาร่วมแต่ละข้อแต่ละข้อมามาร่วมลองหาจิตตัวเดียวนี้ที่ไปเกิดเป็นผู้เป็นหยังก็ตาม ก็ตามแต่นะมันขึ้นอยู่กับจิตของเราเนี่ยสามภพก็ย่นย่อลงมาว่าย่นย่อลงมาเหลือจิตตัวเดียวถ้าละว่างจิตตัวเดียวนี้ได้บ่เกิดบ่แก่บ่เจ็บบ่ตายอีกแต่ว่าขณะที่มีชีวิตอยู่นี่ สามารถแก้ไขจิตใจของเราได้ตายไปแล้วนี่บ่แม่นฐานะที่หยุดสามารถแก้ไขเจ้าของได้ถ้ามันตายลงไปแล้วปั๊บนี่ถึงมาคิดนี่บ่ได้ดิเพราะว่า โลกหลังความตายนะเป็นโลกเสวยผลของวิบากมาเฮ็ดใหม่บ่ได้ดิ สิเฮ็ดได้แต่ยังเป็นคนอยู่ดิสิภาวนาก็เฮ็ดได้แต่เป็นคนนี่ สิสร้างคุณงามความดีแล้วจะเป็นคนไปดิ บำบุบำเพ็ญเนี่ยอยู่จะเป็นคนนี่ ตายไปแล้วจะไปเฮ็ดบ่ได้ดิ คำว่าโลกหลังความตายเป็นโลกเสวยวิบากวิบากคือหยังเสวยผลที่เจ้าของเฮ็ดไว้แล้วค่ะอุทิศบุญเนี่ยเฮาอุทิศบุญนะผู้ล่วงลับไปเปรียบเสมือนวิญญาณอนุโมทนากุศลผลบุญนะเปรียบเสมือนน้ำติดในก้นแก้วว่าไว้ ทางเฮาเฮ็ดเองนะเปรียบเสมือนเฮากินน้ำเต็มแก้วนะ น้ำติดก้นแก้วมันสิดับกระหายได้นั่นแหละมันก็บ่ได้นะ ได้สำเร็จไว้แล้วนะส่วนที่อนุโมทนาอุปมาแบบนั้นนะถ้าแม้เฮาหิวกระหายน้ำแล้วเฮาก็กินเบิดแก้วเบิดขวดไปแล้ว อืมอันนี้หมายถึงเฮาเฮ็ดเองอันนี้ แต่ว่าส่วนที่จะไปค่อยรับบุญน้ำผู้อื่นนะ เปรียบเสมือนกินน้ำติดก้นแก้วของเขา เหตุฉะนั้นแล้วว่าฝ่าวเฮ็ดแต่ยังบ่ทันตายมันดีกว่าเฮารับพรไป